สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ วันนี้เราจะมีเชฟมาทำน้ำพริกให้กินด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ปลาทูแค่สองตัว แต่ก็แต่ก็ตัวใหญ่หน่อยนะคะ มีพริกขี้หนูหอมกระเทียม ที่เราเอามาหั่นเพราะว่าครกเรามันเล็ก ก็เลยต้องหั่นจะได้ตำง่าย หั่นทั้งหอมทั้งกระเทียมเลยค่ะ เวลาตำแล้วมันกระเด็น แล้วเราก็จะเอามาคั่วให้หอม ตอนนี้เราก็มาตำพริกกันค่ะ แกะเนื้อปลาใส่ลงไปเลยค่ะ ครกมันเล็กก็เลยต้องทยอยตำ เครื่องปรุงก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะมากค่ะ ใส่รสดี ก็น้ำมะนาว จะใส่รสดีประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่มะนาวสองลูก มะนาวสองลูกพอดีเป๊ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักใส่จานได้เลยค่ะ วันนี้มีคนอยากกินน้ำพริกปลาทูค่ะ คนอยากกินก็เลยต้องตำเอง เชฟมือใหม่ เชฟมือเก่ามือทอง <laughs> เสร็จแล้วค่ะ มีผักเยอะแยะเลยค่ะ กินเล่นๆไม่ต้องกินข้าวยังได้เลยนะคะ น่ากินไหมเอ่ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย